สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ พี่น้องค่ะเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 22 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ ก่อนคำนวณนะคะ ใจก็จะพาไปดูวันที่ 21 ก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 21 นะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 66 63 60 68 9 ค่ะ 5 นะคะ 56 57 56 53 50 51 ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะ 7 นะคะ 76 75 78 71 73 นะคะ ตัวเลขเลขอะไรก็ไม่รู้นะคะ 6 นะคะ 66 65 68 67 60 ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 65 76 นะคะพี่น้องคะ 66 68 นะโอ้69 นะคะพี่น้องคะใจพูดผิดนะคะพี่น้องขอโทษหลายๆนะคะ 5 นะคะ 56 57 59 นะคะพี่น้องคะ 7 ค่ะ 76 75 นะคะ 78 6 ก็ 66 65 68 นะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขเด่นประจำวันคือเลข 2 และเลข 7 นะคะ เบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ